สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมบิววันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Fisch กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่ง part นี้ เราจะมารีวิวเบ็ดที่ชิลที่สุดในเกมนะครับซึ่งเป็นเบ็ดที่มาในอีเวนต์ Atlantis นะครับแล้วก็เราจะมาใส่enchant ที่เวอร์ที่สุดในเกมอีกอันหนึงเช่นกันนะครับก็คือ enchant นี้นะครับบวกกับเบ็ด เจ้า Abyssal specter Rod นะครับคันนี้นะซึ่งเป็นเบ็ดที่มี Resilience 70% เลยนะครับคือเป็นเบ็ดที่มี Resilience เยอะที่สุดในเกมนะครับ <laughs> ดูว่า อันนี้ผมมี skin นะมันเลยเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับผมมี skin นะมันเลยเป็นแบบนี้ เอา skin ออกก่อนนี่ครับถ้าไม่มี skin ก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับซึ่งเบ็ดคันนี้นะครับเป็นเบ็ดที่เก่งอย่างเดียวนะครับก็คือ Resilience นะครับโอเคเราจะมาพามาดูสเปคด้านในก่อนที่เราจะเอาไป enchant แล้วก็เอาไปรีวิวนะครับ lure speed 25% ครับและ 90% control 0.2 resilience 70% รับน้ำหนักได้ infinity ครับผม ผมไม่รู้ว่าด้านในมันมีเอฟเฟกต์อะไรแฝงหรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่ก็ที่เป็นจุดขายของเบ็ดคันนี้ก็จะเป็น resilience 70% นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่ skin ของเบ็ดคันนี้ก่อนละกันนะครับซึ่งเบ็ดคันนี้นะครับผมจะเอามันไปใส่enchant ที่ไม่ใช่ enchant ธรรมดานะก็คือ enchant ของ Exalted นะครับ Mythical enchant อันนี้นะครับคือจะได้ Resilience เพิ่มมา 45% เลยนะครับคันที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับนี่บวกไปอีก 70 นะ 115 Resilience นะครับบอกเลยโคตรเยอะเบ็ดคันนี้นะผมตั้งใจจะรีวิวตั้งนานแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่เบ็ดคันอื่นมันก็น่าสนใจกว่านะครับ ไม่ว่าจะ Kraken บ้างหรือว่า Poseidon Rod นะครับสองเบ็ดคันนี้คือเป็นเบ็ดที่ดีมากอีกคันหนึ่งเลยนะขึ้นมาแล้วรีวันให้เป็นตอนกลางคืน โอ้ Kraken มาพอดีเลยครับ โอ้โห รีวิวเบ็ดคันนี้พร้อมกับอันนี้กันเหรอลูกควอนตัมอันที่สอง Mythical มาแล้วนี่ครับที่เราต้องการคืออันนี้นะ Resilience เพิ่มอีก 45% นะโอเคเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ Kraken กันเลยละกัน
5 minutes later.
ผมกำลังนึกอยู่ว่าเราจะใส่เหยื่ออะไรดีผมตอนแรกจะใส่เรือนี่ใส่เหยื่อเนี่ย Depth Coral นะเพิ่มอีก 50 50เลยนะคิดไปคิดมานะ lure speed มันน้อยนะครับเอาเป็นอันนี้แล้วกัน Coral ธรรมดานะ Resilience 20แล้วก็ lure speed อีก20นะครับประเดิมคลิปด้วยเจ้า Kraken เลยละกันนะครับไม่น่ายากหรอกถือโทเทมโพไซดอน ก็เลย ชึงเรียบร้อยเบ็ดแรก ชึบ เอ้าทำไมภาพเป็นอย่างเงี้ยโอ้ตัวแรกมาเป็นน้ำแข็งด้วยนะหูดู ดูว่าคาเคนไม่ได้ดิ้นเลยนะ โอ้โห ไม่ต้อง ดิ้น โอ้โหแล้ว ตกครั้งแรกครับตกเหยื่อแรกก็กินเลยนะ คาเคนกินง่ายนะ เอาขึ้นมาเอามองหินเลยนะครับนี่โหน้ำแข็งใช้ไซส์ 6,200 นะครับ เราจะไปมุ่งหน้าไปที่ Ancient นะครับ เพื่อไปรีวิวเบ็ดคันนี้แบบโดยเฉพาะเลยนะ มาถึงแล้ว กดนี่ไปเลย โอเคพอที่ลงแล้ว ก็กดออร่าต่อ อันแรกมาแล้ว โอ้ยโมซาซอรัสมาครับ ดูครับ ไม่ดิ้นเลยครับ ถึงดิ้นยังไงเราก็รู้ทันก่อนนะ ก่อนที่มันจะลงอะไรอย่างงี้นะ เน้นหาครับเบรกคันนี้ นี่ครับได้ negative โมซาซอรัสมานะ นี่แหละที่ต้องการ ดูปลาหมึกครับ ปลาหมึกนี่ชอบซิ่งนะ แทบจะไม่ดิ้นเลยนะ ไม่มีปลาไหนดิ้นเลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดคันนี้นะ เผื่อแบบไปสู้กับคาเคนแบบ Ancient นะครับ ความคิดส่วนตัวนะ คือ resilience น่ะมันเยอะ มันเยอะอะเยอะจริงนะครับ แต่ว่าเขาเรียกอะไร ประสิทธิภาพอย่างอื่นนะคือมันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นไง โอ้หมึกมา เบ็ดคันนี้ค่อนข้างชิลบอกเลย ถ้าเอาไปใส่ให้พวกแฮสตี้นะบวกอีก 55% ใช่ปะโด speed 80 เลยนะครับ resilience มันเยอะอยู่แล้ว ก็ถือว่าดีกว่า
5 minutes later.
Love Storm Spawn Pass Lolit Bay ปลาใหม่ปลาอะไรอ่ะอ้าวทดลองกับเบ็ดคันนี้เลยเหรอ เอาได้เลยอูลบ90ครับ ดูครับ นี่ขนาดลบ90นะ ดู พายุรักอะไรอย่างงี้เหรอ ฮึบ เอ้า ได้แล้ว Love Storm นี่ครับ ถือเป็นบ้อง ถือเป็นไอ้นี่เลยกระบองเลยนะ โอ้โห ดูหน่อยสิว่า ราคามันตกตัวละเท่าไหร่ ตัวละ 10,609 ครับ อู้ติดลูน่า โอ้โห ลูน่า size big 44,000โอ้โห แล้วก็กดเลย ถ้าไม่ใส่ skin มันจะ โอ้โห ดูก็ไม่ดิ้นนะ บอกเลย อันนี้คือเหลือ100นะ resilience เป็น100นะไม่ธรรมดานะบอกเลย โอ้โห แล้วที่หนึ่งได้อันนี้ โอ้ เซ็ง เซ็งมาก เฮ้ย น่าจะได้อีกทีหนึ่งนะ สับเลยพี่น้อง สับเลย สับเลย กระโดดน่าจะหมด อย่าพึ่งนะ โอ้โห ได้ถัง หมดไปเลยครับ หมดไปแล้ว มันหมดไปแล้วโอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ปลาอีเวนต์มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้อะไรมันหลายๆอย่างอยู่นะครับ ก็ถือว่าแจ่ม ขอเอานี่ออกก่อน ก็ถือว่าได้อะไรมาเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ได้คราเคนมาด้วย ได้คราเคนมาด้วยตัวหนึ่งเราติด Frozen นะครับนี่ ได้ไซส์ 6,000 มานะถือว่าใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ได้อะไรมานะ Love Storm อ่ะ LOVES Love Storm L นะครับ นี่ เจ้า คล้ายๆก็เรียกอะไรปลาไหลนะครับ ปลาไหลแห่งความรักอะไรอย่างงี้ปลาไหล พายุแห่งรักนะครับ ดู เบ็ดคันนี้นะครับ ถ้า นี่ให้ดูอย่างเงี้ย ถ้าจะให้รีวิวนะ เอาความน่าใช้ก่อนแล้วกัน สำหรับเบ็ดคันนี้นะครับความน่าใช้เนี่ยผมให้สัก อันนี้ถ้าไม่รวมมี enchant นะครับผมให้สักเท่าไหร่ดีสัก 5แล้วกันนะครับถ้าใส่ enchant ที่บวก รัว speed นะครับอย่างเช่น Hasty หรือ Swift นะครับ ผมจะให้ประมาณ10เลยนะถ้า Hasty เนี่ยผมให้10เลยนะ แต่ถ้าใส่ Swift เนี่ยผมให้สัก 7สัก8พอนะครับแต่ถ้าใส่ enchant อย่างอื่นอ่ะผมให้สัก5แล้วกันนะครับสำหรับเบ็ดคันนี้นะ ก็ เบ็ดมันดีนะครับแต่ว่า อย่างอื่นนะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เนี่ย รู้ speed มันน้อยไปหน่อยนะครับ ก็ มันดีแต่ว่ามันก็ต้องแลกกับ บางสิ่งที่มันให้มัน balance นะครับก็ยอมรับได้นะ โอเค ก็ใครที่อยากจะใช้เบ็ดคันนี้ก็ไปเอาที่ Atlantis ได้นะครับ น่าจะตรง Abyssal โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ ในวันที่ฉันต้องการ See you เบ็ดคันนี้มันเท่ แล้วก็เก่ง พูดเลยว่า ครบเครื่อง ไปละ บุย
Wow.